หัวข้อนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับประเภทของการวิจัยนะคะ ก่อนที่เราจะได้เรียนในรายละเอียดของการวิจัยในชั้นเรียนเนาะ ก็ขออนุญาตที่จะเล่าให้น้องๆได้เห็นว่าประเภทของงานวิจัยนั้นมันมีหลายแบบนะคะ เผื่อเราไปเจองานวิจัยข้างหน้าเราจะได้รู้ว่างานวิจัยลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะ ก็มีการแบ่งงานวิจัยเป็นหลายแบบเนาะ แบบแรกที่ครูจะพูดถึงก็คือแบบที่คำนึงถึงประโยชน์ของงานวิจัยเป็นหลักนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ในเชิงทฤษฎีนะคะ เราจะเรียกว่าวิจัยพื้นฐานหรือวิจัยบริสุทธิ์ เช่น วันนี้ไวรัสโควิดมาเนี่ย มาแบบฉับพลันนะคะ นักวิจัยที่อยู่ในห้องแลบปฏิบัติการก็จะพยายามที่จะวิจัยแล้วก็เอาเชื้อของมันเนี่ยมาเพาะดูว่ามันมีโครงสร้างพันธุกรรมยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นงานวิจัยที่เป็นพื้นฐานจริงๆนะคะ ตอนนั้นเราเราไม่เคยเจอเชื้อโรคตัวนี้ แล้วเจอเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยเพื่อเราจะหาทางในการแก้ไขปัญหาอย่างอื่นเนาะ ก็จากนั้นก็อาจจะมีการนำเอาพันธุกรรมเอาเชื้อเอาโครงสร้างพันธุกรรมเนี่ยไปเทียบเคียงกับที่มีอยู่เดิม แล้วก็หาวิธีในการกำจัดมันเนาะ หรือว่าเอามาทำวัคซีนในการป้องกันคนทั่วโลกที่เราเห็นอยู่เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าวิจัยพื้นฐานที่ยังไม่เคยมีใครทำนะคะ เป็นวิจัยที่นำมาเป็นสู่การทฤษฎี อาจจะมีเรื่องของการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เมื่อก่อนในการบริหารจัดการอาจจะอยู่ที่หัวหน้าหน่วยงานอย่างเดียวนะคะ สมมติว่าเป็นสมัยก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเริ่มเห็นว่าถ้าวิธีแบบนี้ไม่ได้ผลก็มีคนพยายามที่จะสร้างสร้างทฤษฎีในการบริหารจัดการที่จะสามารถเดินไปแบบองค์รวมได้แบบแบบร่วมกันทั้งทั้งหน่วยงานได้ทั้งองค์กรนะคะ ก็อาจจะมีการวิจัยที่จะหาว่าแบบไหนที่จะดี อันนี้ก็เป็นวิจัยพื้นฐานก่อนเนาะ จากนั้นก็มีการนำไปประยุกต์ เช่นคณะศึกษาศาสตร์ของของเราเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการจัดการบางอย่างแล้วมันไปมันมันช้าก็ใช้การมีส่วนร่วม ก็เอาทฤษฎีที่มีนักบริหารได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นมันสามารถใช้ได้ดีเนี่ยลงมาสู่การแก้ไขปัญหาในหน่วยงานของคณะศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิจัยประยุกต์ คือเอาทฤษฎีของคนอื่นมา แล้วก็เอามาลงมือแก้ปัญหาในในหน่วยงานของเราเนาะ อาจจะมีวิจัยอีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าเป็นวิจัยที่เรียกว่า action research นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักวิจัยคนนั้นนะคะ มีหน้าที่การงานในหน่วยงานนั้น แล้วก็มุ่งแก้ไขปัญหาของหน่วยงานนั้น เช่นในห้องเรียน ส่วนน้องสอนอยู่ชั้นป สี่ทับหนึ่ง น้องพบว่าเด็กเนี่ยไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์ น้องก็อาจจะหาแนวคิดทฤษฎีต่างๆนะคะ และก็ลงมาแก้ไขกับในงานของน้อง แต่ว่าที่สำคัญคือคนนักวิจัยหรือน้องจะต้องแก้ไขปัญหาในหน้าที่ที่น้องรับผิดชอบ อันนี้เรียกว่าวิจัยเชิงปฏิบัติการ คือทำงานไปด้วย หาวิธีแก้ไขไปด้วย แล้วก็ทำวิจัยไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะ อาจจะมีคนที่แบ่งประเภทของงานวิจัยอีกแบบหนึ่งคือคือคำนึงถึงความสามารถในการควบคุมตัวแปรเป็นหลักนะคะ เช่น ยกตัวอย่างไปด้วยเลยนะคะ งานวิจัยที่เป็นลักษณะของงานวิจัยเชิงทดลองเป็น experimental research นะคะ ลักษณะของงานวิจัยแบบนี้ก็คือมีการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนเนี่ยหรือ ควบคุมทรีทเมนต์ที่จะใส่ไปในสัดส่วนที่ที่เป็นไปตามที่ตั้งสมมติฐานเลยนะคะ เช่นครูอาจจะอยากทดลองดูน้ำมัน สองประเภท สมมติว่าครูอาจจะเปิดร้านขายไก่ทอด แต่ครูอยากรู้ว่าครูจะใช้น้ำมันสองชนิดเนี่ย ในการที่ครูจะได้ไก่ทอดที่นิ่มอร่อยแล้วก็ถูกใจคนอื่นเนี่ยคนที่จะมาซื้อในลูกค้าของครูแบบไหนครูก็อาจจะมีการผสมแป้งในยี่ห้อเดียวกันเอาไก่ตัวเดียวกันข้างซ้ายกับข้างขวาเอาไปเอาไปเอาไปชุบแป้งอันอันเดียวกันแล้วก็ไปทอดในน้ำมันสองกระทะ การเปิดกระทะควบคุมไฟก็เท่ากันหมดสมมติอย่างเงี้ยนะคะคือครูสามารถควบคุมตัวแปรหรือควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนเช่นถ้าไก่คนละตัวรสชาติอาจจะต่างกันถ้าแป้งที่ทอดต่างกันนี้เราผสมแป้งหม้อเดียวกันเลยหมดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิจัยเชิงทดลองจริงๆควบคุมตัวแปรไม่ว่าจะต้นทางระหว่างทางที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยได้จริงๆงานวิจัยลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ทำในห้องแลบอย่างเงี้ยนะคะก็มีการควบคุมอุณหภูมิอาจจะมีการนำเชื้อไวรัสมาแล้วก็ดูว่า พันธุกรรมของมันเนี่ยไปใกล้เคียงกับ เชื้อเดิมที่มีลักษณะพันธุกรรมคล้ายๆกันเนี่ยแล้วก็ใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยสองสามชนิดสมมติอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะดูว่าอันไหนที่มันจะฆ่าเชื้อได้เร็วและดีกว่ามีประสิทธิภาพกว่าวิธีอื่นก็ควบคุมตั้งแต่ปริมาณหรืออะไรต่างๆหรือว่าความร้อนความชื้นอะไรเท่ากันหมดอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะคะก็วิจัยกึ่งทดลองนะคะคืออยากจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้างเช่นครูอาจจะสอนสองวิธีเอาง่ายๆก็อยากจะยกตัวอย่างเช่นครูอาจจะให้อ่านหนังสือมาก่อนแล้วมาอภิปรายร่วมกันกับอีกกลุ่มหนึ่งครูสอนโดยการบรรยายแล้วครูอาจจะมี paper test หลังเรียนอย่างเงี้ยทำนองนี้ก็ได้ครูอยากรู้ว่าสองวิธีนี้อะไรดีกว่ากันอยากทดลองดูนะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยครูควบคุมได้เฉพาะทรีทเมนต์ที่ครูใส่เข้าไปแต่ระหว่างที่มีการทดลองนั้นเราไม่สามารถจะควบคุมนักเรียนของเราทุกคนว่าห้ามไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะห้ามไปหาความรู้ห้ามไปถามคนนั้นคนนี้เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวแปรที่มันอาจจะแทรกซ้อนเกาะระหว่างการดำเนินงานวิจัยเนี่ยมันก็อาจจะมีเกิดบ้างเนื่องจากเราควบคุมไม่ได้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่ากึ่งทดลองนะคะเหมือนกับการตัวแปรแทรกซ้อนก่อนที่เกิดการทดลองก็คือตัวแปรที่เป็นลักษณะของความสามารถของเด็กลักษณะการเรียนเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าการวิจัยกึ่งทดลองนะคะ การวิจัยที่เป็นเชิงธรรมชาตินะคะอันนี้เป็นลักษณะของงานวิจัยที่ไม่มีการใส่ทรีทเมนต์ไม่ได้ควบคุม ตัวแปรแทรกซ้อนอะไรต่างๆเลย เช่นครูอาจจะถามความคิดเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยปรับตัวยังไงในภาวะที่หลังโควิดในครอบครัวแต่ละคนน้องอาจจะมาถามครูแล้วถามครูว่าญาติพี่น้องครูหรือคนในบ้านน่ะมีสถานการณ์ในการปรับตัวเรื่องสุขภาพอย่างเรื่องอาหารการกินยังไงเรื่องการใช้เงินยังไงหรือการอยู่ร่วมกันยังไงครูว่าปรับไปเยอะยิ่งครูออกบ้านทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนนี่ครูไปถึงบ้านครูก็ต้องไปคุยกับแม่ครูแต่ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะเราก็กลัวว่าเราจะเอาเชื้อโรคไปโดนใส่คนแก่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะคือก็ว่าวิถีมันจะเปลี่ยนแต่ว่าทุกคนที่น้องไปเก็บข้อมูลนั้นไม่ว่าจะเป็นครูหรืออาจจะมีครอบครัวของน้องแต่ละคนที่เรียนเนี่ยก็ไปถามว่าแม่น้องเป็นยังไงพ่อน้องเป็นยังไงสมมติอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ต้องไปควบคุมเลยปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมันจะต่างกับวิจัยเชิงทดลองกับกึ่งทดลองนะคะอันนี้ก็คือคำนึงถึงความสามารถในการควบคุมตัวแปรเนาะเผื่อเราไปเจอนะคะเราจะได้รู้ว่าเออวิจัยแบบนี้มันทดลองนะมันกึ่งทดลองนะมันคุมได้บ้างไม่ได้บ้างหรือว่าถ้าเป็นเชิงธรรมชาติก็คือปล่อยทุกอย่างให้ไม่ต้องไปคุมอะไรเลยนะคะ จะมีการแบ่งงานวิจัยอีกแบบหนึ่งโดยคำนึงถึงลักษณะของข้อมูลนะคะเราคงทราบดีกันอยู่แล้วว่าในโลกนี้นะคะข้อมูลก็จะมีได้สักสองแบบถ้าแบ่งเป็นแบบใหญ่ๆสมมติครูบอกว่าเพศอะไรอันนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะน้องคนนี้มีลักษณะการเรียนเป็นยังไงนะคะก็โต้ตอบกับอาจารย์มีการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาอะไรทำนองเขาเรียกเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือไม่สามารถบอกได้เป็นตัวเลขมีความหมายในเชิงปริมาณนะคะแต่มันอาจจะมีว่าน้องคนนี้สอบได้เท่าไหร่เอออันนี้ก็เริ่มเป็นปริมาณ น้องคนนี้คุณพ่อคุณแม่เขามีรายได้เท่าไหร่เขามีเวลาในการเรียนยังไงกี่ชั่วโมงต่อวัน มาถึงห้องเรียนก่อนกี่นาทีอย่างเงี้ยนะคะเฉลี่ยแล้วกี่นาทีอันนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ นะคะเขามีส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นี่เป็นปริมาณถ้าเป็นคุณภาพก็คือสีผมเขาเป็นแบบไหนเขาชอบใส่เสื้อผ้าแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้อมูลเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถอธิบายในลักษณะที่เป็นตัวเลขหรือให้ความหมายในเชิงปริมาณได้นะคะในการวิจัยนั้นอาจจะมีการเก็บข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณจ๋าเนาะดู จี พี เอ หรือคะแนนไปสัมพันธ์กับการใช้เวลาในการเรียนหรือเปล่าทุ่มเทกับการเรียนหรือเปล่าสมมติอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะมีจำนวนการยืมหนังสือในห้องสมุดกับ จี พี เอ อย่างเงี้ยค่ะอยากจะรู้ว่ามีความสัมพันธ์กันไหม จี พี เอ ของเด็กปริญญาตรีหรือปริญญาโทปริญญาเอกนะที่ลืมยืมหนังสือหรืออาจจะไปดูว่านักศึกษาปริญญาตรีโทเอกนะยืมหนังสือมากน้อยต่างกันยังไงอาจจะเป็นเชิงปริมาณนะคะแต่ถ้าไปดูว่าลักษณะของลักษณะการเรียนนักศึกษาของเราที่เป็นนักศึกษาปริญญาตรีโทเอกเนี่ยเหมือนหรือต่างกันและมีลักษณะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพเป็นหลักแต่ครูอยากจะบอกพวกเรานะคะในชีวิตจริงไม่มีการแยกแบบจ๋าๆอย่างเงี้ยแต่มันจะผสมกันก็อาจจะเป็นทั้งปริมาณและคุณภาพไปด้วยกันได้แต่วันนี้เราจำเป็นต้องแยกเพื่อให้เราเห็นว่าถ้ามันเก็บนี้เผื่อเราไปได้ยินได้เจอที่ไหนเขาบอกอันนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณจะได้รู้อ๋อเขาเก็บข้อมูลมาในลักษณะที่เป็น number จริงๆก็คือมีความหมายในเชิงเชิงปริมาณนะคะแต่ว่าพอเป็นลักษณะคุณภาพก็คืออ๋อเขาเก็บข้อมูลที่มีลักษณะที่ใช้ลักษณะการอธิบายมากกว่าเนาะค่ะ อาจจะมีการแบ่งงานวิจัยนะคะโดยคำนึงถึงจุดมุ่งหมายในงานวิจัยเนาะก็อาจจะมีการวิจัยที่มุ่งบรรยายนะคะก็มีงานวิจัยที่มุ่งหาความสัมพันธ์แล้วก็มีการวิจัยที่มุ่งหาสาเหตุนะคะครูขออนุญาตที่จะเข้าสู่การวิจัยที่มุ่งบรรยายนะคะการวิจัยที่มุ่งบรรยายนะคะก็อาจจะให้รายละเอียดเยอะนิดนึงค่ะเป็นลักษณะของงานวิจัยที่มุ่งบรรยายหรืออาจจะมีการประเมินเปรียบเทียบลักษณะของคน สองกลุ่มสามกลุ่มหรือว่าเป็นลักษณะของตีโทเอกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าวิธีการเรียนของพวกเราเป็นยังไงใช้เวลาในการเรียนเท่าไหร่อะไรทำนองนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการบรรยายข้อเท็จจริงที่ออกมาเนาะควรจะยกตัวอย่างเช่นวิจัยสำรวจสถานศึกษาสำรวจชุมชนประชามติวิเคราะห์งานแล้วก็วิเคราะห์เอกสารนะคะถ้าเป็นสำรวจสถานศึกษาก็เช่นครูอาจจะดูว่าสถานศึกษาเนี่ย มีการดำเนินงานเป็นยังไงผลผลิตออกไปแล้วไปที่ไหนบ้างนะคะหรืออาจจะมีสำรวจ วัสดุอุปกรณ์ตึกอาคารที่อยู่ในในสถานศึกษานั้นว่าถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะว่าจะทำทั้งโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเดียวหรือถ้าครูเป็นผอ.เขตพื้นที่ครูก็อาจจะสำรวจทั้งทั้งจังหวัดก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นวิจัยสำรวจสถานศึกษาว่ามันอาจจะแบ่งได้หลายระดับงานวิจัยเรื่องของการเชิงสำรวจชุมชนนะคะก็เป็นงานวิจัยที่มุ่งสำรวจสภาพปัญหาของชุมชนแล้วก็สำรวจความคิดเห็นของคนในชุมชนนั้นว่าต้องการอะไรมีปัญหาไหมหรือมีปัญหา หรือต้องการเห็นสภาพการการกำจัดขยะมูลฝอยของชุมชนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังไงอย่างนี้เป็นต้นเนาะเรื่องการสำรวจประชามตินะคะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสิ่งที่มีกระทบกับคนส่วนมากเช่นข้อกฎหมายเรื่องการสร้างเขื่อนเนี่ยกระเทือนแน่นอนนะคะก็อาจจะมีการสำรวจความคิดเห็นต่อการขนส่งมวลชนของเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่มีความพยายามที่จะเอารถเมล์สมัยก่อนมาใช้นะคะแต่ว่าครูก็อาจจะยากแล้วตอนนี้เนื่องจากทุกอย่างก็ไปไกลขึ้นเนาะ ก็มีการวิจัยในเชิงการวิเคราะห์งานนะคะก็คืออาจจะมีครูครูอยากจะวิเคราะห์ว่าครูทั้งประเทศเนี่ยมีภาระงานเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์หรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์หรือข้าราชการทั่วประเทศเนาะว่าเกณฑ์การทำงานแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเนี่ยเขาทำงานได้ตามเกณฑ์แล้วก็ทำงานแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างสมมติอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการตรงนี้เอามากำหนดหลายๆอย่างของประเทศเราได้นะคะเรื่องการวิจัยเอกสารครูก็อาจจะอยากวิจัยและมุ่งศึกษาวิเคราะห์เนื้อหากิจกรรมความรู้ต่างๆที่มีการรวบรวมเอกสารเพื่อครูอาจจะดูว่าการศึกษาความเป็นมาของการจัดการศึกษาระดับปริญญาเอกในประเทศไทยครูก็อาจจะเอาตัวหลักสูตรของแต่ละที่ที่มีการปริญญาเอกเนี่ยมานั่งวิเคราะห์และครูก็จะเห็นเรื่องของวิวัฒนาการนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยเอกสารหรือครูเอาจะอาจจะเอาวาระการประชุมของอบตอย่างเงี้ยนะคะที่เขาประชุมสภาเนี่ยว่านโยบายเราคือการกระจายอำนาจไปให้กับประชาชนเนี่ยฉะนั้นต่ออบตแต่ละที่หรือที่ละที่หนึ่งเนี่ยนะคะได้มีการดำเนินงานและเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐจริงไหมอย่างนี้เป็นต้นเนาะ การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์นะคะเป็นการหาข้อมูลเนาะในอดีตนะคะอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วเราจะทำนายอนาคตได้ด้วยเนาะก็อาจจะแบ่งเป็นสักสองชนิดนะคะเป็นเรื่องการศึกษารายกรณีนะคะใน รายกรณีก็อาจจะมีศึกษาอาจจะมีคนที่ที่ดีก็ได้เนาะเช่นอาจจะเป็นคนที่ success ระดับโลกเราอยากรู้ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงแล้วเขากลุ่มตัวเองยังไงอย่างนี้ก็ได้หรือเราอาจจะศึกษาอย่างที่ตัวอย่างก็คือการแก้ปัญหาความก้าวร้าว ในเด็กอาจจะเป็นเรื่องของในเด็กในสถานพินิจบ้านเมตตาแล้วก็ใช้กรณีศึกษาเด็กชายคนหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นเด็กที่อยู่ในนั้นนะคะในในในบ้านเมตตาเนาะอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการศึกษารายกรณีแล้วตอนนี้เขาอาจจะดีขึ้นแล้วก็ เราอาจจะเข้าไปศึกษาเป็นรายละเอียดเขาไปดูเรื่องตอนเด็กๆตอนที่เขาอยู่ในศูนย์พินิจแล้วเขาเขาถูกทรีตยังไงทำให้เขาเกิดกลายเป็นเด็กดีขึ้นเนาะก็อาจจะมีการศึกษาในเชิงของพัฒนาการนะคะก็เป็นการวิจัยที่มุ่งศึกษาความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีดูเรื่องความเจริญงอกงามหรือว่าการวัดแนวโน้มในเชิงอนาคตด้วยนะคะอันนี้ก็เราสามารถทำวิจัยได้มีการวิจัยเชิงเปรียบเทียบนะคะมันอาจจะมีการนำเอาสองสิ่งเนี่ยหรือสองกลุ่มเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะก็อาจจะมีเปรียบเทียบความคิดเห็นของผู้บริหารแล้วก็ผู้ผู้สอนต่อนโยบายการปฏิรูประบบราชการหรือ การสอนหลักสูตรใหม่ที่เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือการวิจัยเปรียบเทียบความเห็นของผู้บริหารกับครูอาจจะมีเปรียบเทียบระหว่างผู้ปกครองกับคนที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาก็ได้ครูคิดว่าผู้ปกครองอ่ะอยากจะเห็นเรื่องของสมรรถนะมากกว่าหรืออาจจะมีดูว่าภาวะของการปรับตัวระหว่างก่อนแล้วก็หลังโควิดแต่ว่าคนเดียวให้ข้อมูลก็ได้แต่ศึกษาการปรับตัวก่อนกับการปรับตัวหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ให้ผลตอบเช่นถ้าน้องมาเก็บครูก็ให้ครูตอบว่าก่อนโควิดเนี่ยครูใช้เงินเป็นยังไง ครูอยู่กับเพื่อนครูมีลักษณะที่ป้องกันตัวขนาดไหนแต่พอวันหลังโควิดมันเป็นยังไงบ้างนี้ก็ได้ นะคะก็อาจจะมีการวิจัยที่มุ่งวัดความสัมพันธ์เนาะก็มุ่งวัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะเช่น อี คิว กับ ไอ คิว มันสัมพันธ์กันระดับไหนสำหรับคนไทย ความเครียดกับความก้าวร้าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะในการวิจัยที่มุ่งหาความสำคัญนั้นอาจจะมีได้เยอะแยะมากมายนะคะจะดูว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนทำให้เขามี อี คิว ดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดูว่า อี คิว เพื่อนกับ อี คิว ตัวเองเนี่ยจะสัมพันธ์กับครูอ้อมสมมามันสัมพันธ์เนาะถ้าเพื่อนใจเย็นแล้วก็จะถ้าเพื่อนใจร้อนเราอาจจะใจร้อนขึ้นอย่างนี้เป็นต้นหรือจะดูว่าระหว่างการเรียนที่ใช้เวลาเรียนเยอะๆกับผลการเรียนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันไหมนะคะ ก็อาจจะมีการวิจัยที่มุ่งหาสาเหตุนะคะว่าเป็นการวิจัยที่มุ่งหาเหตุที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอะไรอยากรู้ว่าเฮ้ยคนน่ะมันเล่นพนันออนไลน์เนี่ยเพราะอะไร นี้เป็นต้นเนาะเมื่อก่อนครูคิดว่าเอ้ยไม่มีวินิจฉัยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะคนอยากรวยก็ไปศึกษากลุ่มที่เขาติดหรือว่าคนที่ไม่ติดก็ได้แล้วก็เราจะเห็นความต่างตรงนั้นแล้วก็มาสรุปว่าสาเหตุของคนที่ เล่นการพนันออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ไม่อาจจะเป็นการศึกษาที่ผลลัพธ์แล้วก็ไปศึกษาถึงคนที่มีผลลัพธ์อย่างนั้นแล้วแล้วไปศึกษาสาเหตุหรือความก้าวร้าวอย่างเมื่อกี้เราอาจจะไปศึกษาในศูนย์พินิจแล้วก็มาดูว่าเพราะอะไรถึงเกิดเรื่องนั้นขึ้นนะคะทั้งหมดนี้ก็คือประเภทของงานวิจัยนะคะที่ครูคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราควรจะรู้ก่อนที่เราจะได้เข้าไปในลึกในเรื่องการวิจัยชั้นเรียนต่อเนาะค่ะคงจะแค่นี้นะคะ